ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเก่งสยามศิษย์บอลชื่นชอบน้องโอครับ
ทำลายจังหวะ ไปเจาะยางด้วยมาดูกันนะครับว่าเชื่อว่าเกม
ตาครับ มีโอกาสเงินรางวัล 100,000 บาทจากพายทีวีแตกแน่นอนครับเพราะว่าถ้าชกโดยมีเข็มขัดพายทีวี
มาครับวันนี้ขอบคุณคุณสมหวังไต่ท้องด้วยครับให้เกียรติเป็นผู้แทนถึงดีออกไซด์และต้องขอขอบพระคุณท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เริ่มเดินเบียดเดินชนตามสไตล์แล้วนะครับน้ำตาเดือดครับไม่ยอมเหมือนกันนะครับเก่งสยามเองอาศัยหลักเหลี่ยมมีหมัด
ดีมวยไทยพรีเมียม เงินรางวัลมันเยอะอยู่แล้วเตะขาไปครับ ตาเดือดเคยชนะมา2 ครั้งครับไม่ได้ชี้นำ
มาใช้สีเสื้อพานทองยิมนะครับสำหรับไฟแดงแต่ว่าดูครับอุ้ย เคมอเตอร์ขอบคุณสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 02 016 0000 นวดที่ไลน์แอดทีวี999ท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุขสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นดูยก3ยกอุ้ยมามีศอกรอดักอยู่ตลอดเลยครับเก่งสยามแต่ว่าน้ำตาเดือดบอกมาโดนแล้วก็เฉยเฉยทนไหวครับ
เขาเรียกว่าต้องเบียดต้องชนไปตลอดนะครับใน ปล้ำในไปเรื่อยนะครับสองครั้งที่ผ่านมาก็แบบนี้แหละครับ พยายามนะครับอาศัยรูปร่างแล้วก็ชนกระทุ้งเข่าหนักๆเก่งสยาม ดูว่าวงในนี่โอ้โห เริ่มจะเสียเปรียบชัดเจนแล้ว
ดันล้มลงไปครับเดินต่อครับน้ำตาโอ้ยศอก วงในยกซ้ายตีขึ้นมาแหมในนี่น้ำตาเดือดกะตีเจ็บอะครับรูปร่างแกสูงอะครับ ดูครับจะดิ้นดิ้นดิ้นออกไม่ออกถ้าดิ้นไม่ออก
หนักแรงคมอยู่ที่เก่งสยาม ตอนนี้ถึงตัวอีกแล้วครับน้ำตาเดือดเด้งตีเข้าไปครับโอ้โหดูครับ มานี่ครับเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม
ชนไปเรื่อยนะครับพยายามจะเบียดโอ้ย ยังมีศอกคอยบวกอยู่ตลอดครับ ดูนะครับในช่วงปลายยกที่3ครับ ต้องชนเข้าไป
จิ้มกับอะไรก็อร่อย บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับไม่ยอมปะทะด้วยเลยนะครับวงใน
เอาละครับหมัดบวกกันแต่ว่าแทงเข่าเจ็บ
ตอกด้วยนะครับเก่งสยามน้ำตาเดือดพยายามจะเบียดจะขวานะครับ มาดูกันนะครับตอนนี้นี่ ยกนี้นี่
น้ำตาเดือดตั้งไว้มีหมัดยกนี้เสริมหมัดมีศอกเอาหมัดสวนไปเอาละครับเข้มข้นตีไปตี
มาเก่งสยามหาช่องเจาะอยู่ครับ 00 บริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณ GSV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินและอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุน
สยามเองไม่ปะทะมีจังหวะออกแข้งต่อยหมัดแต่ว่าไหนชัดเจนนะครับน้ำตาเดือดเดินเบียดนี่เวลากระทุ้งนี่ออกหนักๆแรงๆเลยครับ
ขวางขวางขวางได้
เพราะฉะนั้นดู นี่ครับแหมน้ำตาเดือด แหมโอ้โห วางแข้งขวาสวยครับเก่งสยาม แต่ว่าในครับสู้ยิบตาเหมือนกันครับเก่งสยาม
เดิน ใส่รูปร่างนะครับพยายามจะล็อกเอาไว้ก่อนนะครับโอ้พอล็อกได้นี่ในนี่ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับล็อกอยู่เลยนะครับโอ้ชิ้นเป็นอันแล้วครับ
แม่แกไม่ต่อเนื่องครับเอาโดนหมัดแม่มาเป็นพักๆเก่งสยาม
แขนไปนะครับน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยครับชนะคะแนนเก่งสยามศิษย์บอลสกลไปแบบสนุก